วัดแดงประชาราษฎร์ ร่มเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลางานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาย ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงยามตายามพระอาทิตย์ส่อง เจ้าอาวาสใจดีมีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปี ชาวบ้านหลั่งไหลมามาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังธรรมเทศนาเสียงสวดมนต์ไพเราะดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบานรักษาประเพณีไทยสืบทอดนานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวชุมชนแข็งแข็งวัดแดงเป็นศูนย์รวมใจมาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรืองและขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ รวมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบานพระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคนมาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันนามนต์ถวายสังฆทานฟังธรรมะสอนใจ ร่วมกันตักบาตรข้าวเหนียวปั้นหุ่นคนน้ำงานบุญวัดแดงสืบทอดมาช้านานเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญที่วัดแดงชื่นใจยิ่งนัก ได้พบไปญาติมิตรสร้างความรักสามัคคีขอให้บุญกุศลส่งผลให้เจริญ สุขกายสุขใจตลอดไป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา
เส้นแรก
ทานังญาณังคเตนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลหัตถคาถายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันเนหิตวานะเนกวิวิธานิสุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคัมเมยนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตา
อิทังเม
ญาตินัง
ญาตินัง
โหตุ
โหตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหนตุ
โหนตุ
ญาตโย
ญาตโย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันต รายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิทะนันทติ เปจจะนันทติ กตปุญโญ อุภยัตถะนันทติ ปุญญังเมกตินกตันตินันทติ พิยโยนันทติสุขติงคโตติ ขอเจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา อันเกี่ยวเนื่องด้วยหลักธรรมนำชีวิต เพื่อส่องแสงสว่างแห่งชีวิต เพื่อนำทางสว่างแห่งชีวิต ในการดำเนินไปในวัฏสงสารนี้ให้รอดปลอดภัย ออกห่างไกลจากอบายภพ ประสบ แต่ภพภูมิอันเป็นสุคติภูมิ เพื่อเพิ่มพูน ปัญญาบารมีเป็นเครื่องประดับสติปัญญาแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายเท่าที่เวลาสั้นๆเล็กน้อยนี้ จะอำนวยประโยชน์ให้ตามสมควรสืบต่อไป พระธรรมเทศนาในวันนี้อาตมาภาพจะได้แสดงในกัณฑ์ว่าด้วยผู้บอกบุญคือผู้เปิดประตูสวรรค์ เพื่อเป็นทิฏฐานุ นุคติ ให้เกิดศรัทธาเชื่อมั่นเป็นอจล ศรัทธา ที่ไม่คลอนแคลนมีจิต แม่นมั่น ฝักใฝ่ในบุญกุศล ไม่คดีบุญไว้คนเดียวเพื่อเป็นนาวาข้ามภพชาติ ชาติหน้าจะได้เป็นคนมีบริวารมาก เว้นขาดจากอบายภพ ขออภัยเว้นขาดจากอบายภูมิทั้งปวง มุ่งตรงสู่สุคติโลกสวรรค์ จนถึงนิพพานต่อไป ท่านสาธุชนทั้งหลายชีวิตของสัตว์โลกที่เราพบเห็นอยู่ทุกวันนี้ มีมากมายหลายชนิด หลายจำพวก เฉพาะที่เป็นมนุษย์
รังอุปาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สา
ติตังสุขโนสุมาหุตโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกันตวานรพันตันเท ปทาคิเนภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธนุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุ